การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีหลายเรื่องให้ติดตามนะครับทั้งบรรยากาศการเมืองอย่างที่บอกไปหลังการเปิดตัวของนายกรัฐมนตรีกับพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับขณะที่วาระการประชุมในวันนี้ก็น่าสนใจหลายเรื่องไม่แพ้กันทั้งเรื่องของการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างรวมถึงการกำหนดวันหยุดกรณีพิเศษเพิ่มเติมครับไปติดตามจากคุณโศรดาเข็มเจริญครับรายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลคุณโศรดาครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะคุณปัทมาพรคุณวิรสาคะโดยในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะก็จะมีการพิจารณาวันหยุดเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษค่ะในวันที่ห้าพฤษภาคมนะคะก็จะส่งผลให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่องตั้งแต่วันที่สี่ถึงเจ็ดพฤษภาคมค่ะเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมก็มีหลายวาระที่น่าสนใจด้วยกันนะคะอาทิร่างกฎกระทรวงกำหนดทรัพย์สินที่ได้รับยกเว้นจากการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ร่างกฎกระทรวงว่าด้วยมาตรการเฝ้าระวังนักโทษเด็ดขาดภายหลังพ้นโทษมาตรการคุมขังภายหลังพ้นโทษและการคุมขังฉุกเฉินรวมถึงการกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากวันที่ สี่ พฤษภาคมนั้นเป็นวันฉัตรมงคลและวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นเป็นวันศุกร์จึงจะให้มีวันหยุดพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งวันทำให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่องสี่วันคือวันที่ สี่ พฤษภาคมถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคมเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวค่ะ ขณะที่ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็มีการนำคณะผู้บริหารและนักเรียนเข้าพบนายกรัฐมนตรีประชาสัมพันธ์การจัดงานวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มกราคมนี้ที่หอประชุมคุรุสภาและสนามหญ้าหน้ากระทรวงศึกษาธิการค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการรับมอบดอกกล้วยไม้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์วันครูและชิปการ์ดในรูปแบบสมาร์ทการ์ดจากนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสามเสนและนักเรียนโรงเรียนประถมสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะก็มีการชื่นชมครูไทยทุกคนที่มีบทบาทและมีความสำคัญในการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กเพื่อเป็นเป็นผู้กระตุ้นนะคะและสร้างแรงบันดาลใจทั้งยังเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติในอนาคตและขอให้เด็กๆนั้นเป็นคนดีเดินหน้าไปสู่ความฝันด้วยความมุมานะและความเพียรตั้งใจเรียนหนังสือตอบแทนพระคุณพ่อแม่และร่วมกันพัฒนาบ้านเมืองค่ะ เราสลับกันไปดูประเด็นการเมืองกันนะคะที่ต้องมีการติดตามกันในวันนี้นะคะอย่างเรื่องการลากิจของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเพื่อไปร่วมงานพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อวานนี้นะคะนางณัจจารีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะคะก็เปิดเผยว่าการลากิจของนายกรัฐมนตรีนั้นมีระเบียบเฉพาะของตำแหน่งอยู่แล้วซึ่งสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการแจ้งมายังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้เพื่อแจ้งให้คณะรัฐมนตรีรับทราบส่วนรัฐมนตรีรายอื่นนั้นก็ทำตามระเบียบปกติค่ะ เช่นเดียวกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ระบุว่าการลาไปร่วมกิจกรรมทางการเมืองนั้นสามารถทำได้เพราะถือเป็นเวลานอกราชการค่ะส่วนการแต่งตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีสามคนและเป็นคนของพรรคการเมืองนะคะรองนายกรัฐมนตรีอย่างนายวิษณุเครืองามก็ระบุนะคะว่าเป็นเรื่องปกติของทุกรัฐบาลเพราะตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนั้นถือเป็นตำแหน่งข้าราชการทางการเมืองที่สามารถแต่งตั้งคนของพรรคการเมืองได้ค่ะเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของรองนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ก็ทุกรัฐบาลน่ะเวลามีโควต้าห้าคนเขาก็ตั้งคนของพรรค ไม่พรรคตัวเองก็พรรค ทุกรัฐบาลเหมือนกันทั้งนั้น
อันนี้อันนี้คือเป็นเป็นตำแหน่งทางการ
เป็นข้าราชการการเมือง
ด้านนายธนากรวังบุญคงชนะนะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันเช่นกันนะคะว่าการที่มีการแต่งตั้งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการเมืองเพราะเป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่สามารถตั้งได้ที่ผ่านมาก็มีรัฐบาลที่มีการตั้งเป็นจำนวนมากเช่นกันค่ะ หลังจากนายกรัฐมนตรีนะคะก็เปิดตัวลงสู่สนามเลือกตั้งอย่างเป็นทางการแล้วนะคะก็คงจะต้องจับตาดูถึงณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะว่าจะมีท่าทีอย่างไรค่ะหลังจากที่เมื่อเช้านี้ค่ะก็ไม่ได้ตอบคำถามกับสื่อมวลชนในประเด็นนี้ค่ะคุณปัทมาพรคุณวิรศักดิ์คะ
ขอบคุณครับ คุณโสรดาเข็มเจริญครับ รายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ